พี่แบงค์ หรอ
ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมกับช่างต้นกันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้มาอยู่กันที่หน้างานดอนเจดีนะครับผมมาอัปเดตความคืบหน้าหน้างานกันหลังจากที่ผมไม่ได้เข้ามาทำตรงนี้เลยนะครับเพราะว่าปล่อยให้เป็นหน้าที่ของน้องชายกับน้องสะใภ้เป็นตัวหลักนะครับผมผมก็ไปเริ่มงานที่ปราจีนบุรีกับที่วัดเกษตรารามนะครับผมก็วันนี้มาเดินระบบไฟเข้าตู้ไฟนะครับผมก็จะมาถ่ายความคืบหน้าหน้างานให้ดูกันนะครับผม ตอนนี้สีตัวบ้านภายนอกนะครับผมลงสีจริงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งทางคุณป้าเจ้าของบ้านเนี่ยเขาต้องการสีที่เป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปแพนให้ดูรอบๆตัวบ้านกันนะครับอย่าลืมนะครับผมชมคลิปนี้แล้วอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่อง YouTube สอสุขนันท์การช่างให้ผมด้วยนะครับผมนั่นเดี๋ยวเราไปรับชมรายละเอียดรอบๆตัวบ้านและภายในกันครับ มาโอเคครับผมตัวนี้ก็จะเป็นส่วนของด้านหน้าตัวบ้านนะครับผมที่ผมมายืนอยู่ณตอนนี้นะครับผมที่เห็นอันนี้เป็นรถส่งไม่ใช่นะครับผมรถน้องชายนะครับก็เอาไว้วิ่งเสริมเวลาช่วงวันหยุดเสาร์หรืออาทิตย์นะครับหรือบางที <coughs> มีงานส่งของด่วนๆที่จ้างผ่านบริษัทลาล่านะครับผม ก็รับงานเสริมนะครับผมก็ ชีวิตมันต้องดิ้นนะครับผมอย่าให้มันสิ้นหวังนะครับ โอเคเรามาเดินรอบๆนะครับตัวนี้ก็คือตัวบ้านขนาดห้าคูณแปดเมตรนะครับเอ้ยไม่ใช่ห้าคูณแปดเมตรหลังนี้หกคูณแปดนะครับผม นี่คือสีภายนอกทั้งหมดนะครับข้างบนเป็นแก๊ปโดยใช้ไม้แผ่นไม้สมาร์ทบอร์ดนะครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับผมมีงานเพิ่มเติมขึ้นมาหลายจุดเลยนะครับผมหลายจุดเลยก็คือจุดที่หนึ่งนะครับผมมีศาลาค่อมกลางน้ำตรงนู้นนะครับผมแล้วก็จุดที่สองจะเป็นประตูเป็นรางประตูเลื่อนนะครับผม ครับผมแล้วก็ จุดงานที่สามนะครับผมก็คืองานต่อเติมห้องครัวด้านหลังตรงนี้นะครับตอนนี้ช่างแบงค์ช่างพันนะครับนะฝ่ายสนับสนุนเสบียงนะครับผมก็กำลังตั้งโครงเสาหลังคาหลังด้านหลังเป็นหลังคาห้องครัวนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูหน้าช่างแบงค์ช่างพันกันนะครับผม <coughs> นะครับผมตอนนี้ช่างจันก็อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับผมนี่คือช่างพันนะครับผมฝ่ายสนับสนุนเสบียงนะครับผมอันนี้คือช่างแบงค์ครับที่ตัวป้อมๆกับช่างพันก็จะตัวเท่าๆกันนะครับตอนนี้ก็ ช่างแบงค์ตอหม้อเอ้ยช่างแบงค์กำลังทำตอหม้ออยู่นะครับผมเพื่อที่จะตั้งโครงหลังคาด้านหลังตัวบ้านนะครับผมตัวนี้เป็นงานต่อเติมเพิ่มเติมพิเศษนะครับผมแล้วก็มีเพิ่มเติมคือลูกค้าให้ทำฐานแท้งน้ำเพื่อตั้งระบบปั๊มน้ำนะครับอัดเข้าบ้านครับอันนี้ไม่ใช่แท้งน้ำนะครับไม่ใช่ถึงตัวกลมๆให้เฉยนะครับ <laughs> นะครับผมอันนี้ก็คือเทพื้นสิบเซนติเมตรขนาดเมตรคูณเมตร ห้าสิบนะครับถ้าดูโง่ๆไม่พลาดนะครับ นะครับผมแล้วก็หลังคาตัวนี้นะครับผมตั้งหลังจาก พื้นของตอม่อตรงนี้นะครับจะมีความสูงอยู่ที่สามเมตรนะครับผมแล้วก็เอียงทะแยงนะครับทะแยงเอียงไหลลงหลังบ้านไปเลยนะครับผมตอนนี้นะครับตอนนี้ก็ตั้งเสาทั้งหมดหกต้นนะครับก็เดี๋ยวมีหลังคามีแผ่น โครงเหล็กทั้งหมดก็จะเริ่มทยอยติดตั้งกันเข้าไปนะครับอันนี้จะเป็นด้านข้างของตัวบ้านอีกฝั่งหนึ่งนะครับตรงนี้เป็นห้องนอนเล็กห้องนอนใหญ่ตรงจุดตรงนี้ที่เราเห็นนี่คือจะเป็นช่องระบายอากาศเป็นแผ่นช่องเกล็ดนะครับผมเพื่อ ระบายอากาศนะครับผมฝ้า รอบบ้านที่เราใช้เป็นฝ้าวายเอ้ยไม่ใช่ไวนิล <laughs> เป็นฝ้าระบายอากาศแบบช่องลมนะครับผมแบบมีรูทั้งหลังนะครับผมย้ำว่าใส่ทั้งหลังนะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะทำการปิดแผ่น ทั้งหมดนะครับจะไม่เห็นอะไรเลยนะครับผม ตอนนี้เราก็เดินมาถึงหน้าบ้านนะครับผมเดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมกันข้างบนบ้านกันนะครับ สองพ่อต่อหม้อนะครับพ่อกับลูกสองต่อ เอาเอาฮึบ ฮึบ ฮึบมาโอเคหมูตอน นี่คือหน้าเจ๊จันนะครับเจ๊จะออกเหี่ยวๆตอนนี้แก้มเหี่ยว <laughs> อุ้ยฟันเหรอ ครับผมตอนนี้เราเข้ามาภายในของตัวบ้านนะครับสีที่ทางเจ้าของบ้านเลือกคือสีผนังภายในจะเป็นสีครีมนะครับผม ตอนนี้ก็ทาสีครีมเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยเสร็จทั้งหลังแล้วนะครับแล้วก็ฝ้าหลังคาเป็นฝ้าไวนิลนะครับฝ้าไวนิลจะใช้เป็นโทนครีมเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นโทนเข้มๆนะครับผม ประตูวงกบนะครับขอบวงกบเราใช้เป็นวงกบไม้นะครับแล้วก็ เก็บสีด้วยสีน้ำตาลเข้มๆนะครับผมส่วนกระเบื้องยางก็เป็นลายไม้สีน้ำตาลเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าทางคุณป้าเจ้าของบ้านท่านชอบสีน้ำตาล มากๆนะครับผมตอนนี้ก็ ห้องนี้กำลังไล่ปูกระเบื้องยางนะครับผมโดยช่างนันนะครับฝ่ายสนับสนุนเสบียงและก็น้ำปั่นนะครับเป็นตัวหลักครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะตัดถูกหรือตัดผิดอีกแล้วนะครับ ว่าจำได้ว่าจำได้ที่บ้านคุณน็อตเจ้าตัดผิดหลายแผ่นเดี๋ยวผมจะไปขึ้นคลิปย้อนให้ดูนะครับว่านางตัดผิดอันไหนบ้างครับ จะชอบสับสนระหว่างสับซ้ายไปขวาสับขวามาซ้ายสับหน้ามาหลังนะครับผมนี่คือช่างนันฝ่ายเสบียงและน้ำปั่นนะครับผม ก็นี่ที่เห็นปูทั้งหมดนี่ก็คือเป็นฝีมือของนางล้วนๆเลยนะครับผมช่างนันนะครับอันนี้ครับห้องน้ำก็คือจะเป็นผนังรอบเราปูกระเบื้องรอบนะครับขึ้นชนฝ้าทั้งหมดเลยนะครับผมภายในห้องน้ำนะครับภายในห้องน้ำเราก็ใช้เป็นฝ้าไวนิลด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมตัวนี้นะครับทางเจ้าของบ้านเขาบอกว่าเขาไม่ได้ลงน้ำอุ่นนะครับแต่ว่าก็ไม่เป็นไรเรามี คิดราคาไปเรียบร้อยนะครับผมยังไงก็เราก็เดินสายไว้ให้เผื่ออนาคตเขาจะใช้หรือไม่ใช้ก็ แล้วแต่นะครับผม นี่คือปูชนผนังทั้งหมดครับตอนนี้เหลือแค่ข้างล่างนะเพราะว่าเดี๋ยวก่อนที่จะปิดแผ่นล่างเดี๋ยวเขาจะทำการเทสน้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับว่ามีการรั่วซึมหรืออะไรแบบไหนกันบ้างนะครับ อ่ะอันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องครัวนะครับผมตรงนี้จะเป็นห้องโถงใหญ่นะครับผมที่น้องมาตังนะครับผมช่างสีนะครับผมฟันจะหล่อๆนิดนึงดังแมบๆ <laughs> นะครับผมก็จะอย่างนี้เป็นคือห้องโถงนะครับผมแล้วก็นี่ห้องครัวนะครับ นี่ห้องครัวนะครับผมก็เดี๋ยวตรงนี้นะครับจะมีซิงค์ล้างจานหนึ่งตัวนะครับผมซึ่งเป็นซิงค์ซิงค์หลุมเดียวนะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยเรามีแถมให้กับทางลูกค้านะครับผมแล้วเดี๋ยวตรงนี้ลูกค้าจะตั้ง อะไรนะนึกไม่ออกตู้เย็นนะครับผมตั้งตู้เย็นตรงนี้แล้วก็จะตั้งเตาตั้งกระทะอะไรประมาณโซนนี้นะครับผม ระบบปลั๊กไฟระบบฝ้าภายในก็เป็นไวนิลปลั๊กไฟเราก็ใส่ให้เสร็จนะครับแล้วก็ตัวนี้จะมีเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะครับผมเรื่องของเรื่องทั้งหมดก็คือ ผมนะครับผมผมเองนะครับผมตัวผมเองก็คือจำผิดพลาดนะครับผมเพราะว่าตรงนี้จริงๆเนี่ย มันจะมีหน้าต่าง แบบนี้ครับหนึ่งบานปรากฏว่าเราไม่ได้ใส่นะครับ เราก็เลยขอว่าถ้างั้นเดี๋ยวเราจะมาทำชดเชยให้แทนโดยการที่เพิ่มปลั๊กหนึ่งจุดนะครับผมแล้วก็ แก้ตรงนี้นะครับผมให้เป็นประตูบานเลื่อนนะครับเพื่อที่จะได้ช่วยเซฟพื้นที่ตรงนี้นะครับผมก็คือจำผิดนะครับผมแล้วก็คุยกับทางป้าเจ้าของบ้านก็โอเคไม่เป็นไรนะครับผมเขาก็ยอมเพราะว่าเราทำชดเชยให้เขาโดยการทำประตูตรงนี้ให้เป็นบานเลื่อนนะครับผม อ่ะทีนี้พอหลังจากออกจากห้องครัวตรงนี้จะเป็น เอ่อห้องโถงนะครับแล้วก็เดินออกมาปุ๊บก็จะเดินออกไปทางเดินหลังบ้านซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีระเบียงด้านหลังด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพไปให้ดูข้างหลังนะครับแล้วก็ตำแหน่งทั้งหมดของตู้ไฟของไฟในบ้านทั้งหมดจะมาอยู่รวมกันที่ณจุดจุดนี้นะครับผม สาเหตุนะครับผมสาเหตุที่เราเอาตู้ไฟไว้ตรงนี้เพราะว่า ตู้ไฟเนี่ยครับมันจะต้องไม่มีสิ่งของอะไรที่มาวางเกะกะนะครับผมเพราะว่าเกิดเวลามีอาฉุกเฉินอะไรขึ้นมาปุ๊บมันจะต้องเข้าถึงตู้ไฟเพื่อทำการตัดระบบไฟได้ทันทีนะครับผมตรงกันข้ามกับห้องครัวนะครับจะเป็นห้องนอนเล็กนะครับตัวนี้จะมีขนาดเล็กกว่า ห้องนอนใหญ่นิดนึงนะครับผม ก็ระบบปลั๊กไฟใส่ให้ทั้งหมดนะครับสองจุดสวิตช์ตัวนี้หนึ่งจุดนะครับผมแล้วก็หลอดไฟลูกค้าขอเป็นโคมซาลาเปานะครับผมใส่ตรงนี้เลยเพราะว่าไม่อยากได้ดาวไลท์นะเพราะมันยุ่งยากนะครับผมก็โอเคจัดการให้ได้ทั้งหมดนะครับผมสีนะครับลูกค้าใช้เป็นสีเดียวทั้งหมดเลยก็คือภายในทั้งหมดทุกห้องทุกนอนทุกจุดนะครับใช้เป็นสี ครีมนะครับผม ก็ตอนนี้ก็ภายในหรือ อื่นๆของตัวบ้านตอนนี้ก็เดินทางมาสู่ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผม ก็ช่วงนี้ก็ใกล้ปีใหม่นะครับผมก็เลยช่วงนี้ก็เลยต้องรีบนะครับเร่งปูกระเบื้องยางนะครับผมโดยช่างนันนะครับเดี๋ยวมันแอบดูนะว่า เพราะว่าเวลาปล่อยนางปูกระเบื้องนางชอบตัดผิดทางนะครับผมประจำ เดี๋ยวผมจะพามาดูข้างหลังบ้านนะครับผมซึ่งเป็นระเบียงออกไปแล้วก็ไปหาจุดครัวด้านหลังหรือระเบียงด้านหลังนะเพราะว่าลูกค้าอาจจะเปลี่ยนจากตรงนี้ที่เป็นห้องครัวเอาครัวไว้นอกตัวบ้านแทนนะครับผมก็ นี่คือทางเดินออกมานะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะมีระเบียงตรงนี้นะครับความกว้างอยู่ที่หนึ่งเมตรคูณสองเมตรแล้วก็เป็นบันไดเดินลงนะครับผมลูกค้าเลยขอให้ทำหลังคานะครับ ตามเป็นไหลลงด้านหลังตัวบ้านนะครับผมแล้วก็อาจจะทำเป็นห้องครัวเพราะว่าตรงนี้จะทำเป็นที่ตั้งแท้งน้ำปั๊มน้ำเรียบร้อยนะครับผม อันนี้คือเพิ่มเติมต่างหากนะครับผมเพิ่มเติมตัวนี้ยังไม่ได้ลงไปใน กราฟิก สาม ดี นะครับผมเดี๋ยวค่อยยังไงค่อยมา ทำภาพเพิ่มเติมกันอีกทีนะครับผม ครับผมเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆถ้าชอบคลิปนี้แล้วนะครับผมอย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่อง YouTube สอสุขนันท์การช่างให้ผมด้วยนะครับผม โอเคทางนี้ผมช่างต้นกลับก่อนแล้วเดี๋ยวยังไงมาอัปเดตความคืบหน้าอย่างอื่นเพิ่มเติมอีกทีนะครับผม